พี่น้องครับเรารวมอยู่กับพี่นกสสสกุณาสารนันท์สวัสดีครับคุณพี่เมื่อนี้คืองามองค์ตรงแถมเมื่อนี้ฮานา
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบ่าวโรม งามคู่มือ
งามคู่มือ
<laughs> จ้ะ
เมื่อนี้เป็นหยังคือมีทีมงอกทีมงานสิพากันไปใส่ครับเมื่อนี้น่ะนะ
โอ้ อ้ายบ่าวโรม มื้อมาตั้งแต่มื้อวานได้
ครับ
บ่ได้มื้อนี้เดะค่ะ มาแต่มื้อวานค่ะเราลงพื้นที่ค่ะ
อืม บ่
อ่า เมืองสกลเราเนาะ จากสกลนครโมเดลที่เคยพาชาวบ้านทำมาหากิน
ครับ อ๋อที่เคยเคยคุยกันตอนนั้นครับ
ใช่ใช่ บ่าวโรมก็เคยไปเบิ่ง
แม่นครับ
มื้อนี้ค่ะ เราบ่ได้เฮ็ดแค่หาเงินได้บัดนี้
หือ
เราสิรักษาสิ่งแวดล้อม
บ่
เออ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมอ้ายบ่าวโรม
ครับ ครับครับ
สิมีไสเกินเมืองสกลเรา เมืองสามธรรม
เรื่อง
ธรรมชาติ สิมีไผเกินเมืองสกลเรา
ธรรมชาติธรรมะ
ธรรมะ วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
นั่นล่ะเราสิเอาเรื่องเหล่านี้ซึ่งเป็นความเข้มแข็งเรานี่
ครับ
มาสร้างมูลค่านะคะ หาเงินหาคำพร้อมกับรักษาไว้
ครับ
ให้ยั่งยืน อ้ายบ่าวโรมนี่แหละเป็นสาเหตุที่
ยั่งยืน แล้ว
<coughs> คนมาหลาย
ยืนโซโล่เซเล่นี่คือมาจากไสจั่งใดแน่ครับ
อ่าหลักๆนะคะ
ฮะ
หลักๆเพิ่นก็มาจากกระทรวงทรัพยากรนะคะและสิ่งแวดล้อม
ฮะ บ่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ทุกกรมเลยค่ะ อ้ายบ่าวโรมค่ะเพิ่น
ฮะ ทุกกรมของอิหยัง
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เว้าง่ายๆก็คือตัวย่อว่าอย่างนะคะ
ทส
ทสค่ะ ซึ่งกระทรวงนี่นะคะ พี่นกมองว่าในอนาคตนี่สิเป็นกระทรวงที่ อ่า ยิ่งใหญ่เนาะ นกว่าเพราะว่า
อืม
เอ้า ธรรม แม่นอีหยังมันก็ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมดเด้ค่ะแม่นอีหยังก็ตาม
ครับ
ดิน น้ำ ป่า ภูเขา ทะเล
ครับ
อ้ายบ่าวโรมลองคิดเบิ่ง
แล้ว เพิ่นมาทุกกรมเลยบ่ครับใช่ไหมครับ
อันนี้ก็มาครับแบนหนึ่งครับ
ฮะแม่นหยัง
เอ่อแบน แบนแบนก็
คนละ
อันนี้โมเมนต์
มา
คนละกรม
กลมครับ
อัน
คนละแบรนด์เออ
โอ้บ่
อันนี้ทั้งกลมทั้งแบน เขาเรียกว่าเปตค่ะ
<laughs> ครับแล้วทีมงงทีมงานนอกจากกรมทุกกรมของกระทรวงเพิ่นมาแล้ว
ค่ะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ทางอื่นเพิ่นมาอีกบ่ครับมื้อนี้
อ๋อ หลักๆนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กนกเนาะ อาจารย์กนกเฮานี่
อ๋อ
มา มาเป็นรอบที่ ยี่สิบแล้วมั้งค่ะ
ปาดคนเก่งระดับชาติ
ค่ะมาพัฒนานะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นท่านนิกรจำนงนะคะเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหืญ่เป็นสสผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ใน
อ ม
อ่า พรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ
อืม
ซึ่งเพิ่นดูแลกระ อ่า รัฐมนตรีท็อปเนาะ วราวุธ
ครับๆๆ
เพิ่นดูแลกระทรวง อ่า ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทำ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเพิ่นก็เห็นว่าเมืองสกลเฮานี่มีศักยภาพ
อืม
ในการที่จะนำร่องนะคะนำร่องอีกแล้วไทเฮา
อืม อือๆๆ
ค่ะเพื่อที่จะพาชาวบ้านหาเงินหาคำ
ครับ
จากทรัพยากรพร้อมๆไปกับการรักษายกระดับนะคะ
ครับ
สิ่งแวดล้อมให้อยู่ยั่งยืน
อืม
คู่กับประชาชน คนรักป่าป่ารักคนอยู่นำกัน <laughs> ค่ะ
แล้วไป แล้วพี่นกไป เป่าหูเพิ่นจั่งใดไปดึงมาจั่งใดเพิ่นคือเชื่อแล้วก็มาพัฒนาบ้านเราเนี่ย
อ่า หลายคนก็คิดว่าพี่นกนะ
ฮะ
หลายคนก็คิดว่าเป็นเพราะปัญญาพี่นก
เออ
แต่จริงๆมันบ่แม่น
เออ บ่แม่นบ่
ค่ะ อ้ายบ่ลมเบิ่งน่ะเมื่อวาน
ฮึ
เบิ่งน่ะเมื่อวานชาวบ้านมาน่ะ
โอ้เขาละ
คัน คันลำพังแต่พี่นกนี่เพิ่นสิมาบ่ผู้ใหญ่ เออ
เนาะ
ไทบ้านเขา
บ่ได้เชื่อเด้อเนาะ
เออ ไทบ้านเขาตื่นเต้น
อ๋อๆๆๆๆๆ
พี่นกบอกว่าอัน อันแม่ อ่า ทางกระทรวงทรัพย์เด้อ เพิ่นสิพาไทเฮามาพัฒนาบ้านเฮา
ครับ
ซุมเจ้า อ่า แม่นหยังเนาะ พวกเจ้า อ่า จัดเวลาวันที่หกที่เจ็ดอย่าพลาด
เออ เตรียมเด้อ เตรียมตัว เตรียมตัว
เออ เฮาก็คิดว่าจักสิบคนนี่ล่ะ
อา
ว่าสิมาเฮ็ดอันใดมื้อวานนี่
โอ๊ย แตกยั่ว ๆ
เออ เพิ่นว่าถ้าบ่บอกนี่เครียดเพิ่นว่าเออ
<laughs> บ่ ถ้าบ่บอกว่าทางอาจารย์กนก
<laughs>
ทางกรรมาธิการมานี่
เครียด
สิเครียดแรงถ้าบ่บอกหั้น
เครียดถ้าไผบ่ฮู้นี่เครียดหลาย ดังนั้นเมื่อวานนี่พี่นกแค่โทรบอกไอ้ดินดำ
ปาดทิโถ่
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่สิมาอีกแล้วได้ไทเฮาเตรียมตัวไอ้ดินดำ
อา อาๆ
จัดให้เต็มครับ
ก็บอกจัดให้เต็ม พี่นกก็จนตื่น ไอ้เบาลม
ตื่นเลยเมื่อวานนี้ผมได้ยินข่าวว่า
ใช่
แนวกินเกือบสิบ่พอว่าซั้น คนมาหลายโพด
จ้า พี่นกบอกเพิ่นว่าเต็มที่ก็ห้าสิบนี่แหละ
<laughs> บ่
แต่แต่ปรากฏว่าเฮ็ดได้เฮามาเว้าเรื่องที่เฮาเคยเฮ็ดนะอยู่ในห้องกรรมาธิการ
เออ ๆ เออ
อ่า เจ้าหน้าที่จาก
ครับ
แต่ละกรมก็อยากมาเบิ่ง อยากมาเบิ่งว่าแม่นพี่นกโม้บ่หรือแม่นของจริงค่ะ
เออ ๆ ๆครับ
และ
แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็เชื่อว่าเพิ่นมีสิ่งดีๆนะ อยากจะมาให้คำแนะนำเฮา
อืม ครับ
จักว่าเพิ่นย้านเฮาพาชาวบ้านเฮ็ดทั่วทีปก็บ่จักได้เว้าเลย
บ่
เดี๋ยว
เพิ่น
<laughs> มาเบิ่ง
ไอ้ดินดำ
ก็เลยต้องมากำกับ
กันน่ะติ ฮะ
อนาคตครับสิพาบ่าวโลมไอ้ดินดำสิพาบ่าวโลมไปเลาะเบิงผลงานจริง
ไปไส
ๆ
บ่
ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่เนาะครับ นี่
น้ำบาดาลนั่นบ่
แมนครับบ่าว
อัน
ค่ะ
โลมครับ
ที่เว้าปานฟังน่ะบ่
ค่ะ ท่านผอ.
แมนใช่
วินิตเนาะเพิ่นก็เป็นผอ.กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบเมืองอุดร
ครับ
ซึ่งดูแล
ครอบคลุมเรานำ
อ่า ดูแลสกลพร้อมค่ะ
ครับ
มื้อน่ะพี่นกก็โทรไปท่านผอ.
หือ
วินิต น้ำแหล่งน้ำที่ท่านได้เอาลงมาให้ประชาชนน่ะมันยากเด้ วางไปปุ๊ก อันวางไปสร้างน่ะมันทับที่ดิน
อืม
ทหารค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
เฮ็ดอะไรเพิ่นพยายามแก้ปัญหาให้พี่นก
ครับ
อยู่กับไทบ้านหมดคืนมื้อน่ะ เพราะว่า
อยู่เฮ็ดหยัง
อ้าว ถ้าบ่ทันมันสิหลุดได้โปรโปรเจกต์นี่เออ
บ่
แมนเดี๋ยวสิพาบ่าวโลมไปเก็บแล้วก็ทำ
อยู่หมดคืน ใช่
ไปถ่ายทำเลยครับผม
ไอ้
ใหญ่เลยบ่
เนี่ย
ง่ายครับ
ผมได้ยินข่าว
ตำบลนั่นน่ะ มีปัญหาเรื่องน้ำเค็มมาชั่วหน้าตาปีค่ะ
โอ้ ย
พอโครงการนี้ลง
อ๋อ ๆมันแถวนั้น
ใช่
แมน
อือ ๆ
กุดเรือคำอินแปง
ครับคุณลือคำครับ
อืม
แล้วก็อีหยังอีก
หม้องเฮ็ดเกลือ
ภูสะคามแม่น
ผู้สคามครับ
อือ
แม่น บัดนี้พอโครงการนี้ไปไทบ้านยิ้มค่ะ ปัญ <laughs> เจ้าจะยิ้มแบบนั้นนะ
เป็นหยังอะ อ้าว ว่ายิ้มก็ยิ้มแหล้วเนาะ <laughs>
ได้ใส่น้ำดีครับ นี่ได้ใส่น้ำดีน้ำ
ค่ะ
เซาเค็ม
แต่
สะอาด กินได้พร้อมบริโภคได้พร้อม
อ้าว ไปเจาะ เจาะหม้องเก่าเป็นหยังมันคือเซาเค็มซั้นน่ะมันคือบ่เค็ม
มืออาชีพเข้าใจ
นี่เบิ่ง
คือเก่า
คำว่ามืออาชีพอ่ะ
ในมืออาชีพมาซอยพี่น้อง
เออ
บ่
สกลนคร
ครับ
เป็นหยังมันมัน
เดี๋ยวสิพาบ่าวลม
ของ
มัน มัน
ไป
เรา
คือบ่เค็ม
ถ่ายทอด
ของของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเรามีนักวิชาการ
คือเก่าครับ ครับ
อืม
ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการสำรวจว่าตรงไหนเนี่ยมีน้ำตรงไหนน้ำจืดดีมีคุณภาพดีปริมาณเพียงพอก็เราก็จะพัฒนาขึ้นมาแก้ไขปัญหาความขาดแคลนของ
อ๋อ ครับ
ไอ้เบาลม
พี่น้องประชาชนครับ
หือ
ตรงนั้นบ่ดี เพิ่นก็เอาตรงอื่นมาให้ตรงนี้ได้ มันมีโครงการเนี่ยอืม
เราเราไปเจาะที่น้ำดีมีคุณภาพและส่งไปที่ที่ไม่มีน้ำหรือว่าน้ำเค็ม
อ๋อบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ
ปาดทิโถ่ เราก็ต้องใช้ระบบใหญ่เลยเดะนี่น่ะ
ครับระบบใหญ่ครับระบบใหญ่
ไอ้บ่าวลมเจ้ายังบ่รู้ว่า
หือ
เมืองสกลเฮานี่บางพื้นที่ที่ว่าแห้งแล้งบ่มีน้ำนะ นั่นมันเป็นปัญหาน้ำผิวดิน
ครับ
แต่อีสานเฮานี่น้ำใต้ดิน อุดมสมบูรณ์ปานทะเลพุ่นน่ะ
บ่ แม่นบ่
น้ำเยอะครับน้ำ
แม่นบ่ท่าน
ครับท่าน
จืดเยอะครับ อย่างเมื่อวานที่เราไปก็ก็น้ำเยอะครับที่ได้เกษตรห้าร้อยไร่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปถ่ายทำ ไปเบิ่งเด้อ
อ๋อ
อ่ะอ่ะนี่เบิ่งผู้ใหญ่เพิ่น
บ่ ไสๆๆๆแม่นหยัง ไปไสอีกจูงมือกันไปไสโอ้
เนี่ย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 มา
นี่บ่นี่บ่ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ
อาจารย์กนกครับ
ครับ
ทำไมอาจารย์ อาจารย์ สสไปเป่าหูหรือว่าไป ร่ายมนต์อะไรครับ อาจารย์ถึงต้องมาที่สกลมาที่สกลอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์ครับ
ผมว่าสสสกุณากับคนสกลนครเนี่ยเขาจะมี วิธีการที่ทำให้เรา เหมือนกับเราไม่รู้เรื่องตลอด
ฮะ
นะแล้วก็จะต้องต้องอยากจะรู้เรื่อง
เออ เออ มีความประทับใจหนึ่งวัน
โอ้คำถามยากมาก
เอ่อ ผมผมมาสกลนครหลายครั้งนะครับมาหาเสียงมานู่นมานี่
ครับ
แต่ว่าที่มาคราวนี้มาด้วยความประทับใจประทับใจสสคนเนี้ย
ฮะ อา
เขามีเขามีเหมือนอาจารย์กนกเหมือนเหมือนเหมือนเสน่ห์ของเขาก็คือการดูแลประชาชนคือเราดูในกรรมาธิการคณะอื่นเนี่ย
ครับ อืม อืม ๆ
มีคือ พูดแต่เรื่องของชาวบ้านที่สกลนครแล้วก็เลยตามมาดู แล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
เป็นมากกว่าที่เราคิด
อืม
เพราะว่านี่ตั้งตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันนี้นี่ทำให้เห็นภาพชัดว่าแบบ เหมือนกับว่าอยู่กับเอ่อ เอ่อป้าไก่อยู่กับคือเราเห็นเนี่ยเราอยู่กับประชาชนผมทำงานด้านนี้มาสามสิบ
อือๆ ๆ ๆ ๆ
สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย เราดูออกสสคนไหน
ครับ
ทัชชิ่งหรือหรือการอยู่กับประชาชน เรามองเห็นเรามองเห็น
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม จากสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ
ครับ
อาจจะถามอะไรกับเชิญนะครับ
ครับ กะจังหวะนี่แหละให้ถามยังครับ <laughs> ครับวันนี้มาที่สกลมาด้วย
ก็นี่ก็เป็นทีมงาน
เอ่อ หน้าที่ภาระหน้าที่อะไรครับวันนี้ครับ
ก็คือมาเป็นผบกลุ่มงานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมก็มาสนับสนุนการดำเนินงานของท่าน
โอ้ ครับ
กรรมาธิการนะครับที่มาลงพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ฮะ อืม
ครับ
มาแล้วคักบ่ค่ะ สกลนครเคยมาไหม
คักอยู่บ่ครับคักอยู่บ่
ครับก็คือสนุกอ๋อสนุกครับดีแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้องค์ความรู้แล้วก็มาดู
สนุก <laughs> เออ
ผลงานของที่กรรมาธิการได้ได้ทำไว้ก็ก็รู้สึกดีใจอะครับ
ครับ ครับผม
อืม
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ มื้อนี้เรื่องราวอากาศก็ดีดีครับพี่น้องครับ อากาศเย็นๆสบายๆเนาะพี่นกเนาะ
ก็เดี๋ยวจะพา
ค่ะ
จบจากนี้นะครับ
อืม
อนาคตก็จะพาบาวโลมกับไอ้ดินดำก็จะไปติดตามผลงานที่กรรมาธิการเนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดไว้มีอย่างแน่เนาะ
ครับ ๆ
เนาะ
นกอยากขอบคุณท่านนี้นะคะ ถ้าถ้าไม่ใช่ประธานกรรมาธิการที่ใจดีขนาดนี้เนี่ยค่ะ
นี่
อือๆ ๆ ๆๆ
วันนี้เราไม่ได้ลงมาค่ะเพื่อนเพื่อนนี่มีใจกว้างขวางมากนะคะตลอดเวลาที่พี่นกขออะไรนี่เพื่อนก็
ครับ สุดยอดเลย
ก็อนุญาตจนพ่อบอกว่าเพื่อนเป็นคนแนวใดคือใจดีแท้
เออ จน
<laughs> คุณพ่อต้องถามค่ะค่ะ
ครับผม เพิ่นคือใจดีแท้ติเออ
<laughs> ใช่ใช่
มาเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนบ้านเราเลยเนาะ
ค่ะค่ะเพื่อนเป็นประธานกรรมาธิการและอยู่พรรค
ครับ
พลังประชารัฐค่ะนะคะ
อืม
แต่มื้อนี้มาพื้นที่พรรคเพื่อไทย
ครับๆนั่น
ยืนยันว่ากรรมาธิการเฮานี่บ่ได้เอาเรื่องการเมืองค่ะ
ฮะ
เป็นประเด็นเลยบ่ได้แบ่งพรรคนะคะ
นี่คือมิติที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชนเลย
ใช่ ใช่ใช่เราทำงานกันมาสามปีจะเข้าปีที่สี่เนี่ยยืนยันเลยท่านไม่เคยติดขัดอะไรเลย ถ้าบอกว่าลงพื้นที่เพื่อประชาชน เปิดทางให้ชาวบ้าน
ประชาชนที่ตั้ง
ใช่
การทำงานคือยึดประชาชนเลย สิอยู่คนละพรรคก็ตาม
ใช่ที่สำคัญเพิ่นเพิ่นมีความศรัทธา
อืม
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของบ้านเมืองเฮาพร้อมนะคะหลวงพ่อองค์แสนพระอาจารย์มั่นพระอริยสงฆ์ต่างๆทุกครั้งที่มาเนี่ย
ครับ
ไหว้พระ
จุดมุ่งหมายคือต้องไปกราบนะคะ
อื ม
เดี๋ยวพาอีกที่หนึ่งไปไปไหว้อาจารย์ฟั่น
ครับผมโอ้
อาจารย์โล
ได้การเลยครับ
อ๋อบ่าวโลมอย่าพึ่งครับยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งพี่นกครับที่รู้เอ่อที่ซิงโคตอนเนี่ยครับ
แม่นหยัง แม่นหยังอีกซิง
ไม่อย่างคือ
โคตอนและม
โคตอน
ซิตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังซิง
มเอ่อ
จะพาพาไป
โคตอนเสียตัน
ธรรมศาสตร์ค่ะค่ะ
สัมภาษณ์เพิ่นเนี่ยเพิ่นมานำแล้ว
มันมีอันนี้อยู่นะบ่
ไม่อย่างคือซิงโคตอนเนี่ยฮะกำลัง
ซิงซิงโคตันรู้จักได้เนาะ
ซิงโคตอน มันอิหยังละบัด
ไปไปสัมภาษณ์เพิ่นใช้ผู้ใดซิงโคตอนครับเบิ่งเนี่ย
อ่าซิงโคตอนยังไม่มาแต่นี่จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
โอ้จากธรรมศาสตร์
มาอยากเพิ่งถอย
อยาก
เออ
เลยค่ะจำหาย
กลัวกล้องครับอยากกลัวกล้อง
อ่าค่ะบอกเลยค่ะว่ามาอะไรทำอะไรนะคะ
อ๋อนี่มาจากธรรมศาสตร์เหรอครับ อ่า
อ
เป็นืทีมธรรมศาสตร์ค่ะ
ม มา
ค่ะ
ลงสกลมาทำอะไรยังไงบ้างครับ
มาช่วยสสนก ช่วยคณะอนุกรรมการในการทำงานค่ะดูให้กับ
ใช่เพื่อทำงานให้กับประชาชน
หมายถึงเอาอีหยังมาช่วยครับ
ประชาชน
เพราะว่าที่พี่นกเว้าเสมอนะคะว่าสิ่งที่เฮาสิไปพัฒนาชาวบ้านเนี่ยเฮาต้องทำด้วยองค์ความรู้ที่แม่นยำค่ะไอ้บ่าวลมเพราะว่าบ่งานนี่มันจะแก้ปัญหาบ่ได้เพราะมื้อนี้ปัญหาเฮานี่บ่แม่นแค่ว่ายากจนธรรมดามันติดหนี้ติดสินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆที่เฮาใช้กันอยู่ภูมิปัญญาเดิมที่เฮามีมันบ่พอ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นนะคะเฮาก็เลยต้องเอานักวิชาการที่เก่งอันดับหนึ่งมือต้นๆของประเทศเฮานะ
อ๋ออ๋อๆๆๆ
อ๋อนี่จะมาอยู่กับเฮาประมาณ
คะ
สามสี่ ปีป่ะครับเลย
เพิ่นอยู่มาตลอดแล้วก็สนับสนุนองค์ความรู้
อ๋อ
อ๋อ
ทางวิชาการค่ะ
ให้อยู่ให้อยู่ก็อยู่ค่ะ
บ่ หมายถึงว่าเอานักวิชาการเพิ่นเอาลงมาให้ความรู้ประชาชน
ค่ะ
พา
เอาว่า
พี่น้องบ้านเราเฮ็ด
ว่าง่ายๆไอ้เบาลมอย่างเมื่อวานนี่คุยกับอาจารย์เพิ่นเนาะอ่าล้างจืดที่เฮาสดเป็นน้ำในวัดเวลาเฮาไปวัดเนี่ย
ครับๆๆๆๆ
มื้อนี้เพิ่นคิดว่าอ้าวถ้าเกิดเอาล้างจืดนี่มาเคี่ยวเป็นหมากฝรั่ง
เออ
ยามยามไอ้เบาลมกินแอลกอฮอล์นี่จักหน่อยเฮาสิมีอันเหล้าโทเนี่ยอันนี้มันจะช่วยกระจัดพิษนะคะอย่างนี้เป็นต้น
เมาแล้วไปเอาเมาค้างแล้วไป อะ อืม โอ้ผมสิเป็นลูกค้ารายแรกเลยครับ
แมงมุม
ครับ
ไอ้แมงมุม
ว้าย ๆ ๆ
ตะกี้เฮาบ่เห็นประโยชน์เนาะบัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดงานนำป่า
ครับ
ว้าย
อาจารย์เพิ่นเข้าใจว่าใยแมงมุมมันมีประโยชน์มากมายมหาศาลห่านเอาลองคุยเบิ่งอ่า
อ้าว คือว่าจั่งซั้น ใยแมงมุมแบบใด เอามาทำไมครับ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแมงมุม
เรื่อง
หือ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อา อาจารย์ครับ เอาใยแมงมุมอะไรยังไงครับ
รู้รู้รู้จักรู้จักแมงมุมไหมคะ
รู้จักครับ
อ่า
มันเป็นตาย้านครับอาจารย์
แต่แต่ เออแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมคะอ่าใยแมงมุมมันมีโปรตีนสำคัญมากนะคะ
ใช่ครับ มีโปรตีนบ่ครับ
ใช่ค่ะมันเป็นโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ
ชั้นดีเลย
อ่า ชั้นดีเลยค่ะ
หมายถึงว่าชั้นดีเอามาทำอะไรได้บ้างครับอันนี้
อ่าอันนี้แหละค่ะที่เราจะมา ตอบโจทย์กับชาวบ้านว่าอ่าส่วนไหนที่จะมาช่วยในการที่จะเพิ่มมูลค่าโดยใช้ทรัพยากรที่มีแล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นแมงมุม
อ๋อ โอ้เข้าป่าหลายแท้เด้อ แม ใยแมงมุม
ก็คืออัน
เช่น เช่น
รังนกนี่บ่
อ่า
เช่น
ครับเหมือนรังนกนี่บ่
เช่น เช่น เขาทำอะไรได้บ้างครับ
เช่นอ่าถ้าทางการแพทย์อะค่ะก็ ต้องละลายใยแมงมุมไม่ได้ก่อนนะคะ
ครับ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปทำเนาะพี่เปิ้ลเนาะ
ครับ
อ่าละลายใยแมงมุมได้แล้วก็อ่าเอาไปเป็นส่วนผสมอาจจะเป็นในรูปแบบของการฉีดหรือเป็นแผ่นฟิล์มเป็นพลาสเตอร์ปิดแผล
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยห้ามเลือดได้
ค่ะ
ด้วยห้าม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือดได้ถ้าเราเอาไปผ่านกระบวนการ
ใช่ ใช่
ทางวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ได้การเลยอันนี้แค่ตัวอย่างหนึ่งเลยได้นี่เนาะนะครับผม
โอเค ครับ เอาเดี๋ยวจะไปต่อกันอีก เพื่อวันนี้จะมีลงพื้นที่อีกหนึ่งวันนะครับเนาะ
ครับ
ฮะครับ ก็
อ่ะ
ไม่เสียเวลาครับพี่น้องติดตาม
ไปตัว
แต่อันนี้อันอันนี้ก็จะมี
ตอนต่อไป
ครับ
สารสารวิตามินดีนะคะ
โอ้
เหรอครับ
เป็น
สารวิตามิน
พวกเห็ดเห็ด
วิตามินดีจากเห็ด
เห็ด
เอา
ค่ะ
เอาจะเห็ดด้วย
จากเห็ดโอ้เห็ดตั้งหลายเด้อบ้านเฮาน่ะเห็ดละโงกลางากเห็ดเพาะเห็ดแพะ
ค่ะ ใช่นี่แหละค่ะ
ต้องเอาเบอร์เพิ่นไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่
เอาจะได้ติดต่อเพิ่นเลยเนาะ
ได้การเลยโอ้
นอกนอกจากนั้นเห็ดมันสามารถที่จะย่อยพลาสติกได้นะคะ
ฮะ
อ้าวมีความรู้ใหม่อีกแล้วพี่น้องเนี่ย
อ่าพลาสติกพลาสติก
แล้วก็
ติดตามติดตาม
อันเนี้ยค่ะ
อืม
ครับเพราะตอนนี้แขกขึ้นรถหมดแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเสียว่าท่านเพิ่นขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลึกกว่านี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม